สวัสดีครับวันนี้ มาแกะ ชุดสายไฟขั้วแบต
นี่ตัวน้ำกูตรงนี้เดียวอ่ะ
ส่งสดๆร้อนๆเลย
กูตัดโกยด้วยเน็ตเน็ตเน็ต
เพราะว่าอันเดิมมัน เสียแล้ว มันไม่เสียแต่มันขึ้นขี้เกลือ
โดยไม่เคยเก็บเอาไว้ตั้ง
ฟิวมันไม่ติด
มาว่า
มันขึ้นขี้เกลือนะไฟมันไม่เดิน ที่ฟิวนะครับ เลยสั่งมาใหม่
โอ้ว่าโม่ปักเลยนี่มันว่าเลย
กึบ นี่ครับ
เก็บตัดโก
นี่
ไป เอ้ยเหนื่อยมั่วตัวเลย
แท้ศูนย์เลยนะทุกคน
เด็กไปนี่นะวะ
แต่ถ้าแท้ศูนย์เนี่ยมันจะเป็นนี่ มี QR code ตรงนี้ Made in Thailand วันผลิตนะมันจะมีนะวันผลิตอะไรเรียบร้อยครบนะทุกคน นี่ แท้ศูนย์เลยนะครับ
ตัดตาจะได้มั่งไงกับ
นี่
โอ้
ฟิวเขาก็ให้มานะนี่ ด้านใน เดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่าครับ ถุงผมจะเก็บไว้อย่างสวยแล้วถุง นี่ก็จะให้มาครบเลยนะนี่ แท้ศูนย์มันจะเป็นแบบนี้มี mark อะไรเรียบร้อยนะทุกคน นี่ ผมได้ทำการต่อไฟ แต่ว่ามัน ไม่ติดนะ อันเดิมมันขี้เกลือสีขาวแบบนี้นะทุกคน มันต้องการการเปลี่ยน เดี๋ยวผมเปลี่ยนแป๊บนะครับไม่รู้ไฟจะขึ้นหรือเปล่า นี่ครับทุกคน มันเป็นขี้เกลือขาวๆนะอันนี้ผมก็ได้ทำหักไปด้วยนะตอนถอดฟิว นี่ ดูนี่ของเก่านะครับ นี่ของใหม่ครับ นี่ครับดูครับ นี่ ยังเก่าเลยครับอันนี้ น่าจะใช้ได้เลยครับแต่มัน เป็นที่กล่องฟิวนะครับ ต้อง ทำการทำใหม่นะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเอาอันใหม่ไปเลย แบบนี้นะครับสาเหตุที่ว่าไฟมันไม่เดินนะครับเพราะ ขี้เกลือนะครับ ไฟมันไม่เดินเต็มที่นะครับทุกคน นี่ครับ ใส่ไปเลยนะครับเดี๋ยวผมใส่แป๊บนะครับ นี่ครับทุกคนหลังจากที่ใส่เสร็จแล้ว จะประมาณนี้
ไม่ได้แกนก็เห็นตัด
แล้วก็
ว่าสักรถ
สายไฟ
มึงอย่างไม่เครียด
นี่นะ ต่อตามสีเลย นะครับ ก็พอเปิดใจปุ๊บก็ติดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็คลิปนี้มาเป็นนี้ก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ถ้าแต่มาเปลี่ยนสายไฟนะครับ ก็ยังเหลืออีกหลายอย่างนะครับ ก็ มาเจอในคลิปหน้านะครับ ไปก่อนแล้วครับ